แม่นอีหลีหั่นล่ะ เจ้านี่ก็โอละนอดูอีหลี
มันเจ้าของข้างเจ้าภาพหรือ
บอยข่อยฟังอยู่ข่อยก็ได้ยินอย่าโอละนอดูหลายเจ้าภาพเพิ่นบ่มักดิ
ที่ได้ยินบ่หมอลำฝ่ายซ้าย
ได้ยินอยู่
เฮ็ดปากเป็นตะขี้เดียดได้หาขวมึงเอ้ยกูระวังเจ้าภาพเดี๋ยวระวังหมอลำฝ่ายซ้ายอีก หมอลำฝ่ายซ้ายเอ้ยเพิ่นน่ะว่าข่อยมีแต่โอละนอ
แม่น
บัดนี้บ่ผิดหวังพ่อใหญ่บัดนี้
ไม่ฟังอย่าง
บ่มีคำว่าโอละนอ
เออให้มันแน่เถอะนะ
เฮ็ดหยังไงมันถือใจไปซะอาจารย์ขึ้นมาลำฝ่ายแชม เอ็นแน่ อีแม่เล่แปะแสกับแม่เล่แสแกกับแม่เล่แสแส อีแม่เล่แปะแสแม่เล่แสแปะโถ
โอ้ยอีผากตบมึง ปากว่าบ่โอละนอกาพัดมาเอละแน่มันอันเดียวกันอีก
มันอันเดียวกันได้จังไดพ่อใหญ่ โอ้แล้วเนาะมันเป็นกลมๆเองแน่มันเป็นแปะแปะแปะ
มึงอย่าหาเปรียบเทียบข้างๆคู่ๆไร
เจ้าจะมีปัญหากับหมอลำเลย ข่อยลำมาเป็นร้อยๆงานข่อยไม่เคยเห็นคนแบบจังเจ้ามาเบาเลย
โอ้ยกูจ้างมาแล้วมาเป็นร้อยๆคณะเกินเราไ่เห็นมึงเป็นแบบมึงเลย
อย่าใส่เสียงดังนะสันแหวนเพชรปลอมตบซะตั้งนี่มันทวนแล้วพุ่นดิ
เดี๋ยวมันคือจะเก่งแข็งมันแต่ว่าอะไรเนี่ยนี่
เก่งบ่เก่งตีนสินกุมหัวมันแล้วไล่หนึ่งอะ ไล่ที่สองหัวนางหัวเหลี่ยมมาจะเจอซะบ่บ่ได้ล่ำมาเนี่ยก็บ่เงือดหัวยางมาได้เลย
โอ้ยกูไม่ได้จ้างมาละแม่งกูก็มึงเงินกันแล้ววะ
โอ้ยบ่เคยพอบ่เคยเห็นเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ ท่าเดียวบ่ ลูกมาแม่ลูกมาแม่ เดียวกับไผเดียวกับไผ
ผู้ใดท่าเดียวมึง
เจ้าทำเป็นเสยบ่ได้ยินอีกที่เจ้าอ่ะ
อีหูหาเรื่อง
หมอลำผู้หญิง
บ่เจียวบ่แม่นเขาดอ